สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงพิรชยาทองแถมณอยุธยา ชื่อเล่นชื่อมีน วันนี้นะคะจะมาเล่าประสบการณ์ที่น่าตื่นเต้นของหนูในการไปทัศนศึกษากับครอบครัว เมื่อวันรัฐธรรมนูญที่ผ่านมาค่ะ โดยหนูไปที่ Siam Serpentarium ซึ่งเป็นพิพิธภัณฑ์งูที่ทันสมัยและครบวงจรแห่งแรกของเอเชีย ตั้งอยู่ไม่ไกลไม่ไกล ที่เขตลาดกระบังกรุงเทพนี่เองค่ะ เมื่อเข้าไปภายในเราจะต้องไปซื้อบัตรเข้าชมกันก่อนเลยค่ะ บัตรเข้าชมของเด็กเล็กนะคะ ราคาเพียงแค่ 99 บาทแค่นั้นเองค่ะ ซื้อบัตรแล้วเราก็ถ่ายรูปกันที่โถงทางเข้าเพื่อรอเวลาการแสดงค่ะ และเมื่อถึงรอบก็จะมีเจ้าหน้าที่พาเราเข้าไปชมค่ะ นิทรรศการส่วนแรก จำลองว่าเรามีขนาดเล็กเท่างู เราก็จะเห็นสัตว์ต่างๆตัวใหญ่มาก มีการให้ความรู้เกี่ยวกับที่อยู่อาศัยของงู เกล็ดของงู การเลื้อยของงู และการเขย่าหางของงูหางกระดิ่งเป็นต้น จากนั้นจะเป็นการจำลองว่าเราเดินเข้าไปในปากงู ไปดูอวัยวะภายในของงู การกลืนของงู การย่อยอาหารของงู เมื่อออกมา เราจะไปดูโซนที่จัดแสดงงูชนิดต่างๆกันค่ะ งูไทยเท่าที่หนูจำได้ก็มีงูเขียวชนิดต่างๆ งูปล้องทอง งูเห่า งูเห่าพ่นพิษ งูจงอาง งูสามเหลี่ยม งูกระปะ งูแมวเซา งูงวงช้าง งูแส้หางม้า งูสิงหางลาย งูเหลือม งูหลาม และอื่นๆ งูต่างประเทศที่หนูจำได้ก็มีงูหางกระดิ่ง งูคอน งูบอลไพทอน งูอนาคอนดา และอื่นๆ จากนั้นเราก็ได้ชมการแสดงจับงูเห่า3ตัว การใช้ปากคาบงูปล้องทองที่แสนดุ และรีดพิษงู ทั้งหมดล้วนเป็นการแสดงที่น่าตื่นเต้นที่สุดเลยค จบการแสดงเราก็ออกมาซื้อของที่ระลึก แล้วก็เข้าไปทานอาหารและของว่างกันในคาเฟ่งู ขนมของที่นี่ทำเป็นรูปงู น่ารัก น่ารับประทานมาก แถมในคาเฟ่งูยังมีงูน่ารักน่ารักให้จับอีกด้วย ทั้งหมดเป็นการทัศนศึกษาของหนู สิ่งที่ประทับใจที่สุดก็คือได้สัมผัสงูอย่างใกล้ชิด นอกจากนั้นยังได้รับความรู้เพิ่มเติมอีกมากมายเลยค่ะ ถ้าเพื่อนๆมีเวลา ลองชวนคุณพ่อคุณแม่ไปดูนะคะ ขอบคุณมากค่ะสำหรับการรับชม สวัสดีค่ะ